รายงานการสร้างนวัตกรรมการปฏิบัติที่ดี Best Practice โครงการ Innovation for Thai Education IFTE สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหาร นำเสนอโดย โรงเรียนบ้าน NAPEANG โคกน้ำสร้าง สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ชื่อนวัตกรรม NAPEANG Plus Model รูปแบบการยกระดับคุณภาพผู้เรียนในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET ของโรงเรียนบ้าน NAPEANG โคกน้ำสร้าง ชื่อผู้สร้าง โรงเรียนบ้าน NAPEANG โคกน้ำสร้าง อำเภอว่านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสัมพันธ์แก้วโรจน์ แนวทางการคิดค้นนวัตกรรม เป็นนวัตกรรมที่แสวงหานวัตกรรมแบบอย่างที่ดีจากแหล่งต่างๆ ที่เคยมีผู้สร้างหรือทำไว้แล้ว แล้วนำมาปรับปรุงหรือพัฒนาใหม่ โดยประกอบไปด้วย 4 ปัจจัยในการพัฒนาได้แก่ 1. รูปแบบการบริหารจัดการในปีการศึกษา 2563 ที่ผ่านมา มีผลการดำเนินงานเป็นที่น่าพอใจ 2. สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 3. การนำเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญในการจัดการศึกษา และ 4. การพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ประเภทนวัตกรรม NAPEANG Plus Model คือนวัตกรรมด้านการบริหารจัดการศึกษา ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ส่งผลต่อการจัดการศึกษาเป็นอย่างมาก ทั้งในด้านการบริหารจัดการโรงเรียนในภาพรวม รวมไปถึงการบริหารจัดการชั้นเรียนและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ในปีการศึกษา 2562 ที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบัน พบว่าปัญหาเรื่องโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นปัญหาใหญ่ที่สถานศึกษาจะต้องวางแผนและมีรูปแบบการบริหารงานของโรงเรียน เพื่อให้สามารถพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยเฉพาะด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ดังนั้น การบริหารจัดการศึกษาในสถานการณ์ปัจจุบัน โรงเรียนจึงจำเป็นต้องมีการพัฒนานวัตกรรมทางการบริหาร ที่จะช่วยสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ครูเกิดการพัฒนานวัตกรรมที่หลากหลาย โดยจำเป็นต้องนำเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทที่จะช่วยพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ได้มากที่สุด ในสถานการณ์ที่มีข้อจำกัดหลายด้าน วัตถุประสงค์ 1. เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ ONET ให้เป็นไปตามค่าเป้าหมายร้อยละ 3 เมื่อเทียบกับปีการศึกษาที่ผ่านมา 2. เพื่อพัฒนานักเรียนให้เกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 และ 3. เพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้สามารถใช้นวัตกรรมทางการจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ กลุ่มเป้าหมาย ประชากรและกลุ่มเป้าหมาย เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนนำร่อง โรงเรียนบ้าน NAPEANG โคกน้ำสร้าง จำนวน 12 คน และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนในเครือข่ายได้แก่ โรงเรียนบ้านนาขามป้อมวิทยาคม จำนวน 12 คน โรงเรียนเมืองภาลุกากรภูมิ จำนวน 15 คน และโรงเรียนบ้านสายทอง จำนวน 9 คน รวมนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในเครือข่ายเป็นจำนวนทั้งสิ้น 48 คน หลักการแนวคิดและทฤษฎีที่ใช้ ได้แก่ ทฤษฎีวงจรการบริหารงานคุณภาพ PDCA ของดร.วิลเลียม เอ็ดเวิร์ด เดมิง ทฤษฎีที่ 2 การเรียนรู้ของการเย่ โดยเป็นทฤษฎีเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้าใจได้อย่างรวดเร็ว โดยมีหลักการในการจัดการเรียนการสอน 9 ประการ การออกแบบนวัตกรรม ประกอบไปด้วย ขั้นตอนสำคัญ 3 ขั้นตอนได้แก่ 1. ประชุมวางแผนการดำเนินงานโครงการ IFTE ประจำปีพุทธศักราช 2564 2. ประชุมขับเคลื่อนโครงการ IFTE และ 3. ประชุมดำเนินการออกแบบและสร้างนวัตกรรม โดยคณะทำงานศึกษากรอบแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง และออกแบบนวัตกรรมใหม่โดยต่อยอดเป็นนวัตกรรม NAPEANG Plus Model ความหมายของ NAPEANG Plus Model ปัจจัยป้อน Input ประกอบไปด้วยปัจจัย 4 ด้านได้แก่ 1. นโยบายด้านการศึกษา 2. คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. ผู้บริหาร 4. ครูและบุคลากรสถานศึกษา กระบวนการ Process ประกอบไปด้วยการดำเนินงานแบบบูรณาการ 2 องค์ประกอบ คือ 1. NAPEANG การบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพด้วยวงจร PDCA 2. Plus คือการเพิ่มเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญ ต่อการบริหารจัดการศึกษาเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผลลัพธ์ Output ประกอบไปด้วย 3 ด้าน ตามวัตถุประสงค์ของการพัฒนานวัตกรรม ได้แก่ 1. นักเรียนดีและเก่ง 2. นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 และ 3. ทุกภาคส่วนได้มีการร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรมทางการจัดการศึกษา การบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพด้วยวงจร PDCA NAPEANG ประกอบไปด้วย N Nutrient หมายถึงการจัดสรรอาหารที่ดีมีคุณภาพ A Awareness สร้างความตระหนักในการพัฒนาจากทุกภาคส่วน P Policy มีการตอบสนองและขับเคลื่อนนโยบายทางการศึกษา E Environment การจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน A Activity การจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ N Network การสร้างเครือข่ายนิเทศเพื่อการสะท้อนและการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และ G Goal มีเป้าหมายที่ชัดเจนในการพัฒนา วิธีการดำเนินการ ขั้นวางแผนประกอบไปด้วย 1. ประชุมชี้แจงคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. ประชุมชี้แจงและแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อขับเคลื่อนโครงการ IFTE 3. ออกแบบนวัตกรรมใหม่โดยต่อยอดเป็นนวัตกรรม NAPEANG+ Plus Model ขั้นปฏิบัติ 1. โรงเรียนดำเนินการตามโครงการอาหารกลางวันตามระเบียบแบบแผนที่ชัดเจน 2. โรงเรียนดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัย เตรียมพร้อมที่จะจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในทุกรูปแบบ 3. พัฒนาครู 4. การจัดการเรียนการสอนโดยประสานช่องทางทั้ง 5 รูปแบบ ได้แก่ On-site Online On Demand On Air และ On Hand 5. ติดต่อสื่อสารกับโรงเรียนในเครือข่าย เพื่อเผยแพร่นวัตกรรม และแลกเปลี่ยนวิธีการจัดการเรียนรู้ร่วมกันผ่านกระบวนการ PLC ทั้งในรูปแบบปกติและรูปแบบออนไลน์ และ 6. สร้างความตระหนักให้ผู้เรียนเห็นความสำคัญในการเรียน และการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นตรวจสอบ ประชุมผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วน เพื่อรับฟังผลการพัฒนาและร่วมวิเคราะห์ พร้อมเสนอแนวทางในการพัฒนาในปีการศึกษาต่อไป ขั้นดำเนินการปรับปรุงแก้ไข 1. รายงานผลการดำเนินงานตามนวัตกรรมการบริหารจัดการให้กับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดทราบ 2. เผยแพร่นวัตกรรมผ่านช่องทางต่างๆ ผลการสร้างหรือพัฒนานวัตกรรม 1. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่กำหนด โดยมีรายละเอียดในการทดสอบดังนี้ 2. นักเรียนเกิดทักษะในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 3R8C โดยเห็นได้ชัดเจนจากผลการทดสอบระดับชาติได้แก่ การทดสอบความสามารถด้านการอ่าน RT และผลการประเมินความสามารถพื้นฐานของนักเรียนระดับชาติ หรือ NT ซึ่งมีผลการประเมินดังนี้ 3. ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถใช้นวัตกรรมทางการศึกษาเกิดประสิทธิภาพกับการจัดการเรียนการสอน จนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติเป็นที่ประจักษ์ ดังนี้ 1. นายสัมพันธ์แก้วโรจน์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้าน NAPEANG โคกน้ำสร้าง ได้รับเกียรติบัตรรางวัล นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ระดับดีเยี่ยม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เกียรติบัตรรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ด้านการบริหารจัดการศึกษาปฐมวัย ภายใต้โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัย สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหาร เกียรติบัตรรางวัลผู้บริหารสถานศึกษา บริหารจัดการพัฒนากระบวนการอ่านออกเขียนได้ยกโรงเรียน เนื่องในงานวันครูครั้งที่ 64 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร นาย Artnarong Jaisuk ครูโรงเรียนบ้าน NAPEANG โคกน้ำสร้าง ได้รับเกียรติบัตรรางวัล ครูผู้สอนปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนรู้ Active Learning ดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร นางสาววรรณวิสาวงศ์ศรีชา ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้าน NAPEANG โคกน้ำสร้าง ได้รับเกียรติบัตรรางวัลชมเชย ด้านการจัดประสบการณ์การศึกษาระดับปฐมวัย ภายใต้โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัย สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหาร การเผยแพร่นวัตกรรม โรงเรียนบ้าน NAPEANG โคกน้ำสร้าง ได้เผยแพร่นวัตกรรมผ่านสื่อสังคมออนไลน์ อาทิเช่น เว็บเพจ โรงเรียนบ้าน NAPEANG โคกน้ำสร้าง เว็บไซต์โรงเรียนบ้าน NAPEANG โคกน้ำสร้าง YouTube ในรูปแบบจดหมายข่าว อินโฟกราฟิก รวมไปถึง VTR นำเสนอรูปแบบนวัตกรรม เป็นต้น